กุญแจแห่งความสำเร็จในด้านการจัดการและการบริการของ WICE Logistics คือการบริหาร supply chain ของลูกค้าให้ดำเนินไปได้อย่างต่อเนื่อง ด้วยความมุ่งมั่นในการให้บริการอย่างถูกต้องและรวดเร็ว ตลอดจนส่งมอบสินค้าได้อย่างมีประสิทธิภาพ บริษัท WICE Logistics จำกัด มหาชน ผู้นำด้านการให้บริการโลจิสติกที่ตอบโจทย์ด้วยนวัตกรรมสำหรับลูกค้ากลุ่มอุตสาหกรรมเทคโนโลยีในแถบเอเชียแปซิฟิก เช่น อุตสาหกรรม automotive อิเล็กทรอนิกส์ และอื่น ๆ ก่อตั้งขึ้นเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบหก ให้บริการทั้งทางอากาศ ทางทะเล ในเส้นทางหลักครอบคลุมหลายประเทศทั่วโลก บริการขนส่งข้ามแดน หรือ Cross Border Service ให้บริการแบบ Door to Door Service จัดการพิธีการศุลกากร มีผู้ชำนาญการดูแลสิทธิประโยชน์ด้านภาษีและคลังสินค้า WICE Logistics เติบโตไปต่างประเทศ โดยการขยายสาขาในประเทศหลักแถบเอเชียแปซิฟิก เช่น สิงคโปร์ จีน และฮ่องกง ทำให้เราได้รับความไว้วางใจจากลูกค้ามาอย่างยาวนาน ตลอดจนได้รับการสนับสนุนจากคู่ค้าสายเดินเรือและสายการบินอย่างดีเสมอมา ด้วยวิสัยทัศน์ทางธุรกิจของทีมบริหาร ที่เล็งเห็นและเชื่อมั่นว่าธุรกิจที่มีโครงสร้างการจัดการที่ดี ประกอบกับวัฒนธรรมองค์กรที่แข็งแกร่ง ด้วยการสร้างอัตลักษณ์ความเป็นพนักงานของ WICE Logistics จะสามารถดำเนินไปได้อย่างยั่งยืน จึงมุ่งเน้นไปที่โครงสร้างการจัดการ และระบบปฏิบัติการที่มีประสิทธิภาพ เราได้รับรางวัลสุดยอด เอส เอ็ม อี แห่งชาติ สอง ปีซ้อน รางวัลจรรยาบรรณดีเด่น และผ่านประเมินการกำกับกิจการโดดเด่น ระดับดีเลิศ หรือ ซี จี Score ห้า ดาว เรามุ่งมั่นในการพัฒนากำกับดูแลกิจการด้วยความโปร่งใส คำนึงถึงผลกระทบต่อเศรษฐกิจ สังคม ชุมชน สิ่งแวดล้อม และผู้มีส่วนได้เสียทุกฝ่ายมาอย่างต่อเนื่อง เราพร้อมยืนเคียงข้าง และทำหน้าที่ที่สำคัญในการเชื่อมโยงธุรกิจของคุณ สู่โลกอันไร้พรมแดน อย่างยั่งยืน เชื่อมั่นไปกับเรา WICE Logistics ไว้ใจให้ WICE ดูแล เพราะเรา take care ลูกค้าคนเดียวกัน Your customer first.